ย้อนหลังไปในปีพุทธศักราช 2512 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตั้งโครงการหลวง เพื่อพระราชทานอาชีพ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แก่ประสบกนิกรบนพื้นที่สูง โดยเริ่มจากการวิจัยหาพันธุ์พืชเขตหนาวทดแทนฝิ่น ลดการทำลายป่าต้นน้ำลำธาร ราษฎรเหล่านี้ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือ ด้วยการเข้าใจเข้าถึง นำมาสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการปลูกฝิ่นมาเป็นพืชเขตหนาว คุณภาพชีวิตจึงดีขึ้นโดยลำดับ ปัจจุบันพื้นที่ปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวงประกอบด้วย สถานีวิจัย 4 แห่ง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวง 35 แห่ง ณ หมู่บ้านห้วยลึก ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สภาพพื้นที่เป็นที่ราบระหว่างหุบเขา และล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชัน เป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก หนึ่งในพื้นที่ส่งเสริมของมูลนิธิโครงการหลวง เมื่อปีพุทธศักราช 2522 ชาวเขาเผ่าม้งได้อพยพจากบ้านบ่อเหล็ก อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้านห้วยลึก เนื่องจากพื้นที่ทำกินเดิมไม่เหมาะแก่การเพาะปลูก ระยะแรก ชาวบ้านได้ตัดไม้เพื่อนำไปจำหน่าย ทำให้พื้นที่ป่าเริ่มเสื่อมโทรม ต่อมาได้ยื่นถวายฎีกาแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อขอพระราชทานที่ดิน ให้สามารถทำมาหากินเป็นหลักแหล่ง ในปีพุทธศักราช 2522 มูลนิธิโครงการหลวงจึงได้เข้าไปช่วยเหลือ โดยร่วมกับกรมป่าไม้ แบ่งพื้นที่ในเขตป่าเสื่อมโทรมให้เป็นที่ทำกินแก่ราษฎร จากนั้นจึงมีชาวเขาเผ่าม้งจากหมู่บ้านป่าเกี๊ยะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดแม่ฮ่องสอน อพยพเข้ามาสมทบ กระทั่งในปีพุทธศักราช 2523 จึงได้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก ปัจจุบันศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึกดำเนินงานในพันธกิจสำคัญดังนี้ การวิจัยพัฒนานวัตกรรมบนพื้นที่สูงอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ต่อสังคม โดยการวิจัยปรับปรุงพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อนสู่การพัฒนาส่งเสริมอาชีพ พร้อมจัดทำแปลงทดสอบสาธิตการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ แปลงสาธิตป่าชาวบ้าน เพื่อเป็นจุดเรียนรู้แก่เกษตรกร การดำเนินงานส่งเสริมอาชีพ ได้เน้นการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชผักไม้ผลไม้ดอก จากองค์ความรู้ที่เหมาะสม ภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยี รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ฟื้นฟู และสืบทอดวัฒนธรรมชนเผ่า อนุรักษ์งานหัตถกรรมของชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งสู่เป้าหมายชุมชนพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน จึงมีการส่งเสริมให้ชุมชนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาเยาวชนและเกษตรกรผู้นำรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ และมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด พัฒนาสุขอนามัยของคนในชุมชน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติด รวมทั้งมุ่งสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำ นอกจากการจัดการพื้นที่เกษตรในระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ เพื่อสร้างความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยังดำเนินการเพื่อลดและควบคุมการใช้สารเคมี โดยเน้นการใช้ชีวภัณฑ์ทดแทน มีการเฝ้าระวังการปนเปื้อนของมลพิษในสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมเพื่อดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน พืชผลจากแปลงเกษตรกรได้ผ่านกระบวนการจัดการคุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวในโรงคัดบรรจุของศูนย์ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย ก่อนส่งต่อไปยังศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงในเชียงใหม่ กรุงเทพ และกระจายไปยังกลุ่มผู้บริโภคในประเทศ เพื่อให้การดำเนินงานพัฒนาเกิดประโยชน์โดยรวมต่อประเทศอย่างต่อเนื่องมั่นคงและยั่งยืน มูลนิธิโครงการหลวงจึงมุ่งพัฒนาประสิทธิภาพของระบบงาน และศักยภาพของบุคลากรด้วยหลักธรรมาภิบาล รวมทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยราชการ เพื่อพัฒนาปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นในทุกพื้นที่ ส่งเสริมจิตอาสาในการทำความดีเพื่อสังคม ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แนวทางปฏิบัติจากบทเรียนที่สร้างประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมต่อชาวเขาชาวเราและชาวโลกนี้ เป็นรูปแบบการปฏิบัติที่องค์การสหประชาชาติเสนอให้นำไปเป็นแนวทางพัฒนาในหลายภูมิภาคของโลก ด้วยสามารถตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึก จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทอดความสำเร็จการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง แก่เกษตรกร สถาบันการศึกษา องค์กรท้องถิ่น และบุคคลทั่วไป อันจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมวลรวมอย่างแท้จริง ด้วยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิโครงการหลวงจึงสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อสร้างชุมชนให้เติบโตต่อไปอย่างมีคุณภาพ เป็นชุมชนที่มีสุข สมดุลทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน